สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุ วิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัทโขจตุนนางสุทธาวาสุสุทธาวาสะกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอะยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติอัทโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะพลวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิฏฐทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปะวะนสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตราภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตาติอัทโขปะอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหัจจะเมมะเมชาเตจรันติ สุทาวิมาลาจักขุมตา สุทันตุสุสูนาคาติอัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอัทโขภควาภิกขูอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสะสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเวอเหสุง อตีตมัฏฐานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตระ เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิ เต ภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยะถาปิไมหังเอตระหิ อาจิกิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง เทว กายานัง นามานิ กิตยิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิตัง สุนาถะสาธุกัง มนสิกโรธะภวิสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควตา เอตทะโวจะ สิโลกะมนุสกสามิ ยัตถาภูมาตทัสสิตา เยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตา ปุถูสีหาวะสันลีนา โลมหังสาสัมพิสัมพุโน โอทาตะมนัสสาพุทธา วิปป วิปปสันนะมนาวิลา พินโยปัญจสตายตวา เว วเนกาปิลวัฏเว ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเต วิชานาถภิกขโว เตจะอัปปะ อาตัปปะมะการุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปะตุระหุญาณัง อมนุสานะทัสนัง อเปเกสตะมัทธขุง สหัสสังอัฏฐสัตตริง สตังเอเกสหัสสานัง อมนุสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสภาภุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตติ เยโวหังกิตตยิสามิคิราหิ อนุปุพพโส ตัสสะ สัสสะ สัตตะสหัสสาวยขา ภูมิมากปิลวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขูนางสมิติงวนังชหัสสาเหมวตายขานานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาคหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนังพินโยนังสตะสหัสสังยะขานังปะยิรุปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจะที่สังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันธพานังอาธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขีนันจะที่สังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโต ยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอุตรัญจะที่สังราชากุเวโรตัปปะสาสติยะขานางอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทะรัตโถทะตะรัตโถทักขิเนนานะ ทักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัททัลละมานาอัฏฐังสุเวนวะเนกาปิละวัฏเว เตสังมยาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะ ปะนาโทโอมะ ปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตะเสโนจะคับคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสีโขเจวะติมพรูสุริยวชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิ โมทะมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอาถาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตัชกา กัมพะลัสสะตราอาคูปายะ ปายาคาสหยาติพิยามุนา ทะตะรัฐาจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเช สหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเต วนะมัชฌะปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามัง <coughs> อภยันตทานาคาราชานะมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุป วะหะยันตานาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา พาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภลิปุตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงโสมโยธานิพทันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูเท อาคูมันทวะลาหกาวาสูนางวาสาโวเสโถสโกปาคาปุรินทโททะเสเตทัสทากายา วันนะ วันโตยะสสิโน ทัสเสเททัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอาถาคูสาภูเทวาชลมัคขิสิขาริวะอริธกาจะโรชาจะอุมมาปุพนิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทัสเสเตทัสธากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวรัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมา คิตตา คิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอะถาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายาสสิโน ทะเสเททัสธากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโน โมทมานาภิกามุมภิกขูนังสมิติงวนัง สุกกะกรุมหาอรุณาอาคู เวคาสะเวคะนะสาสหะ โอทาตะไคหาปะโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามตา หาราคชา มิสกาจะยาสสิโน ทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเททัสธากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กัฏฐกาจะยาสสิโน สัมพิตกาลามเสถา ลามเสถาโชติมานา โชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอะถาคูปะระนิมมิตาทัสเสเททัสธากายาสัพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัตเถเกเทวนิกายาสัพเพนานาตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุง เยจันเยสะทิสาสหะ ปะวุฒชาติมะขีลัง โอคตินนะมะนาสวัง ทักเข โมคะตรัง นาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปะ ระมัตโตติมัตโตจะ ปุตตาอิทธิมโตสหสังสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสพรัมมะโลกานัง มหา พรัมมาพติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยาสสิโส ทัสเสถะอิสราอาคู ปัจเจกะวสะ วัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคา หาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันตาเต วิเสนเท สินเทเทเวสพรัมมะเกมารเสนาภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ คัณหะถะ พันธะถะ ราเคนะ พันธะมัตถุโว สมันตา ปริวาเรถะ มาโว มุญจะ มุญจิตถะโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโน กัณหเสนัง อเปสยิ ปานา ปานินาตะละมาหัจจะ สรังกตวานะเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโค ทะนะยันโตสะวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโธอะสะยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวักขิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีระวีตา วีตราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังคามา พยาตีตายะสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ